ถือเป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถที่รักครอบครัวสุดๆสำหรับนางร้ายหน้าเฉี่ยวชื่อดังอย่างใหม่ สุคนธวาเกิดนิมิตที่ปัจจุบันกลายเป็นคุณแม่ลูกสาวไปแล้ว โดยปกติเจ้าตัวมักจะออกมาอัปเดตเรื่องราวชีวิตผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ให้แฟนคลับได้ติดตามอยู่เสมอ แค่ล่าสุดทำเอาใจหายมากเมื่อใหม่ได้ออกโพสต์คลิปที่คุณพ่อของเธอเกิดอาการบ้านหมุนทำให้ล้มหัวฟาดพื้นแฟนคลับต่างส่งกำลังใจขอให้คุณพ่อของเธอปลอดภัยใหม่สุคนธวาสุดเดือดถูกโยงปมครูกายแก้วทัวร์ลงถล่มเละ ใหม่สุคนธวาฟาดแรงใคร ลั่นเป็นคนตรงตรงไหนมีเงินอยู่ตรงนั้นซัดชาวเน็ตหน้าแหกใหม่สุคนธวาหัวร้อนหลังมีคนถามทำไมไม่จ้างพี่เลี้ยงลูกคุณพ่อใหม่เกิดอาการบ้านหมุนล้มหัวฟาดพื้นทางด้านใหม่สุคนธวาได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนาทีที่พ่อของเธอเกิดอาการบ้านหมุนและล้มหัวฟาดพื้นในขณะที่เธอกำลังเลี้ยงลูกสองคนอยู่ข้างบนบ้านอีกทั้งยังบอกว่าคุณพ่อได้ล้มแบบนี้มา3 รอบแล้วด้านแฟนคลับต่างเป็นห่วงและส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลามโดยเธอได้ร่ายยาวแคปชั่นว่าวันนี้คุณตาบ้านหมุนล้มหัวฟาดพื้นแต่ไม่แรงมากยังมีสติที่ประคองร่างตัวเองให้นั่งลงแล้วล้มหัวฟาดในท่านั่งถ้ายืนแล้วล้มไม่อยากคิดเลยจะเกิดอะไรขึ้นแม่ก็เลี้ยงลูกอยู่ด้านบนสองคนไม่รู้เรื่องเลยถ้าฟังจากคลิปเหมือนได้ยินคุณตาเรียกคำว่าต้นต้นต้น เพราะคุณตาไม่กล้าเรียกแม่คงเกรงใจเห็นเลี้ยงลูกสองคนเหนื่อยแต่มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าคนแรกที่เขานึกถึงก็คือลูกเขยเขา พ่อล้มแบบนี้3 ครั้งแล้วสาเหตุนี้แม่ถึงซื้อบ้านให้พ่อเพื่อให้พ่อมาอยู่ด้วยกันเวลาล้มป่วยหรือเป็นอะไรจะได้มีคนดูแลถึงไม่ใช่ลูกก็ยังมีลูกเขยได้ดูแลขอบคุณสามีมากๆที่เป็นธุระในครั้งนี้ให้รวมไปถึงทุกๆ ครั้งที่พ่อล้มป่วยซึ่งทางด้านแฟนคลับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิขอให้คุณตาปลอดภัยนะคะเห็นแล้วคิดถึงคุณพ่อของตัวเองเลยขอให้คุณตาสุขภาพแข็งแรงนะคะขอให้คุณตาแข็งแรงและเป็นนกอำลออะงอไอจอให้แม่ใหม่และพ่อต้นนะคะขอให้คุณตาปลอดภัยนะคะขอให้คุณตาปลอดภัยและหายไวๆนะคะเป็นกำลังใจแนะนำให้ตรวจความดันด่วนค่ะ